สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญรวยชนะมารนะครับ ปี 2564 ครับ รุ่นนี้นะครับรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับ สำหรับผู้จัดสร้างจะเป็นพี่ ป๋องกระพลนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รุ่นนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่กี่เหรียญนะครับรุ่นนี้ รายการข้างหลังจะไม่มีบอกว่ารายการที่เท่าไหร่แต่จะเป็นที่พื้นกล่องนะครับว่า กล่องพื้นกล่องสีอะไรนะครับเป็นเนื้ออะไรรุ่นนี้นะครับนี่ครับกับใบรายการรุ่นวัตถุมงคลนะครับเหรียญรุ่นรวยชนะมารนะครับ1ลังลุ้น2พิมพ์นะครับ1ลังลุ้น2พิมพ์นะครับก็เป็นพิมพ์ครึ่งองค์กับพิมพ์เต็มองค์ครับข้างหลังเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับรูปเหรียญก็เป็นรูปหยดน้ำนะครับนี่ รุ่นนี้ก็1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญนะครับก็จะเป็นเงินหน้ากากทองคำ1และเงิน ลงยาหรือเงินซาตินอีก1นะครับรุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วย เนื้อเงินนะครับอัปปาก้านะครับ เนื้อทองทิพย์เนื้อทองเทวฤทธิ์เนื้อ 2K 3K กะไหลเงินกะไหลทองนวะโอ้โห นี่สังเกตให้ดีนะรายการที่15นะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากชุบทองนะครับ รุ่นนี้ก็มีหน้ากากชุบทองเห็นอัปปาก้าซาตินหน้ากากชุบทองอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีเนื้อทองฉนวนหน้ากากชุบทองชุบเงินนะครับ เนื้อทองเทวฤทธิ์หน้ากากชุบเงินชุบทองเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดงนอกหน้ากากชุบทองลงยาฟ้าโอ้โห หลักๆก็จะมีเนื้อเงินนะครับนวะอัปปาก้าทองทิพย์ทองเทวฤทธิ์แล้วก็ทองแดงแล้วก็ทองฉนวนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาจองอยู่ที่รุ่นละ200 บาทนะครับจำนวนการจะสร้างประมาณ300ถ้าดูจากรายการก็350ลังนะครับแต่ถ้าผมดูได้ประมาณ320นะครับตัวแถมยกลังที่เป็นนวะหน้ากากเงินทองฉนวนต่างๆหน้ากากเงินอะไรนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับสร้างไม่เยอะด้วยนะครับผมได้มา โชว์เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนพี่ๆได้ดูครับรุ่นนี้ต่อโค้ดแต่ละเนื้อก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับ เหรียญแรกโอ้โห นี่ครับถ้าเป็นเนื้อ 2K หรือเนื้อทอง ทวริตหน้ากากพิเศษพวกสร้างน้อยจะเป็นนี่ครับพื้นกล่องสีชมพูอย่างนี้นะครับพื้นกล่องสีชมพูนะก็จะเป็นเนื้อ 2K ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ว่าถ้าเป็นเนื้อ ของเป็นรายการเนื้อของ 2K ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นกล่องสีชมพูนะครับถ้าเป็นหลากหลายรุ่นที่ทำอย่างนี้เหมือนกันนี่ครับ กับเป็นนี้เป็นเหรียญหยดน้ำรูปพัดนั่ง รูปพัดครึ่งองค์นะครับนี่ นะครับเขียนว่าวัดห้วยด้วนรวยชนะมารนะครับนี่หมายเลข22ด้านหลังก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่ต่อโคดนะนะครับ นี่ครับก็เป็นลวดลายกระหนกเยอะพอสมควรนะครับนี่ครับ เลขโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับนี่คือเนื้อ 2K นะครับและอีกองค์หนึ่งที่เป็นนี่ครับ เนื้อทองเทวฤทธิ์นะครับผิวรุ้งนะครับหน้ากากชุบทองนี่ครับนี่หมายเลข174นะครับ นี่ก็ต่อโค้ดคนละแบบเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะนี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์อีกหนึ่งก็เป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าก็เป็นพื้นฐานที่พื้นกล่องจะเป็นสีเหลืองนะครับนี่ครับเนื้ออัปปาก้าพื้นกล่องส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะถ้าเป็นที่ ระบุพื้นกล่องเพื่อให้ผู้ที่เปิดรุ่นหรือเช่าหาบูชาสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากที่ตอก ตัวอักษรลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นกล่องสีเหลืองนะครับก็เป็นเนื้ออัปปาก้า โอ้โหขอซูมดูหน่อยเลย สวยชัดแล้วนี่ครับ โอ้โหชัดนะนี่คือนี่ครับถ้าเนื้ออัปปาก้าเราดูความคมชัดของเหรียญได้ดีนี่ครับ โอ้โหผมขอออกจากซีนดีกว่าผมชอบเลยครับเนื้ออัปปาก้าซาตินเนี่ยเป็นไงครับ หมายเลข136นะครับ เหรียญมีชีวิตบล็อกคมเลยนะครับนี่ครับ รวยชนะมารดูความนูนความว้าวต่างๆของเหรียญเป็นไงครับ โอเคเป็นหนึ่งเหรียญสวยที่ เช่าหาบูชาได้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ข้างหลังก็ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ต่อโค้ดอีกตัวใช่ไหมครับต่อโค้ดก็แตกต่างกันไป นะครับ ชัดนะคมชัดดีมาเดี๋ยวผมวัดความกว้างของเหรียญให้หน่อยนะครับความกว้างของเหรียญไม้บรรทัดผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยวหาไม้บรรทัดแป๊บ ความกว้างเจอแล้วนะครับ ความกว้างของเหรียญก็เป็นหยดน้ำขนาดมาตรฐานอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าดูด้วยสายตาก็เป็นขนาดมาตรฐานประมาณ2กว่าความกว้างก็ประมาณเกือบ4แน่นอนนะครับอย่างเงี้ย ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2.8 นะครับความยาวน่าจะเกือบ4เลยนะถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห4กว่าด้วยโอ้โห โอ้โหความยาวอยู่ที่ประมาณ 4.2 เลยนะครับ ความยาวอยู่ 4.2 โอ้โหความคมชัดโอเคนะให้ดูไปแล้วนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเนื้อนี่ครับ นี่ครับโคดอุครับต่อโคดอุครับโคดอุนี่ก็จะเป็นเนื้อของ ทองเนื้อทองทิพย์นะครับมีทองทิพย์กับทองเทวฤทธิ์ ทองทิพย์ก็จะเป็นพื้นกล่องสีฟ้านะครับนี่พื้นกล่องสีฟ้าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นแดนพิมพ์ครึ่งองค์นี่อันนี้ลงยาขอโคอุนะครับต่อไปสุดท้ายที่มีก็นี่ครับทองเทวฤทธิ์ครับ ทองเทวฤทธิ์โอ้โหทองเทวฤทธิ์ต่อโค้ดตัวนี้ นะครับทองเทวฤทธิ์ ผิวลุ้งลงยาลายเสือดาวลงยาจีวรนะครับนี่ ทองเทวฤทธิ์ก็น่าจะเป็นของ ตัวของพื้นสีม่วงนี่ครับทองเทวฤทธิ์เป็นพื้นสีม่วงอย่างนี้นะครับต่อไปครับเป็นพิมพ์เต็มองค์มั่งพิมพ์เต็มโอ้โหผมมีคู่แฝดเลย คล้ายๆเหรียญคู่แฝดเลยหน้ากากชุบทองเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่หมายเลข49โอ้โห นี่ตัวเดียวกันนะครับนี่ น่าจะเป็นทองเทวฤทธิ์นะครับอันนี้เราจะมีของ เดี๋ยวดูความคมชัดพิมพ์ เต็มองค์พิมพ์เต็มองค์ก็โอเคนะงานหน้ากากชุบทองก็สวยดี นะครับต่อไปครับเป็นพิมพ์เต็มองค์เหมือนกันครับ นี่ครับพิมพ์เต็มองค์เหมือนกันโอ้โหนี่เนื้อทองทิพย์โคตรอุนะครับ ลงยาพื้นแดงจีวรเหลืองนะครับจีวรส้ม แล้วก็นี่โอ้โหลงยาม่วงนี่ครับจะมีหลากหลายลงยาอย่างนี้นะครับก็จำนวนการจัดสร้างก็ใบรายการที่ได้แจ้งไปเลยนะครับสุดท้ายนี่ครับเนื้อฉนวนเนื้อฉนวนก็จะเป็นพื้นกล่องสีเขียวอย่างนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินน่าจะพื้นกล่องสีน้ำเงินแน่ๆนะครับเนื้อนวะก็พื้นกล่องสีส้มนะครับส่วนใหญ่พื้นฐาน ถ้าใช้โฟม รองภายในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เป็นเนื้อฉนวนนะครับเนื้อทองฉนวนลงยาจีวรพื้นฟ้าครับ โอ้โห สำหรับรุ่นนี้นะครับใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญ ของ รวยชนะมารนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ